เกษตรกรบนดอยแม่สลองเริ่มต้นจากการปลูกชาจนพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศ ด้วยเงินกู้และก็การเข้าอบรมความรู้จากธนาคารเพื่อการเกษตรครับ คุณรุ่งโรจน์ลิมปนพฤกษ์เจ้าของไร่ชา หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตั้งอยู่บนดอยแม่สลอง อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย เป็นไร่ชาแปลงใหญ่ที่สุดบนดอยแม่สลอง ชาที่ปลูกมีสองสายพันธุ์ครับ คือชาอู่หลงและชาอัดสำแต่สามารถนำมาแปรรูปเป็นชาอบแห้งได้กว่า สิบ ชนิด และชากลิ่นผลไม้ก็เป็นมีอีกเป็น สิบ กลิ่นเลยนะฮะ แล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าชาวไทยและต่างชาติ
ค่ะ
ปัจจุบันนอกจากจะเก็บใบชาแล้วมาอบขายเป็นชาชงดื่มแล้ว ยังพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นชาชงสำเร็จรูป และยังทำชานมไข่มุก ชานม ทรีอินวัน ลูกอมชา แล้วก็น้ำชาหมักเพื่อสุขภาพอีกด้วยครับ
ค่ะ คุณรุ่งโรจน์เนี่ยก็เล่านะคะว่าธกสมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนเงินกู้ ในการซื้อเครื่องจักรกล และการเข้าร่วมสัมมนาเปิดมุมมองในตลาดทำให้เขามีความรู้เรื่องของการตลาดและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันความต้องการในกลุ่มลูกค้าค่ะ
ในขณะที่คุณบรรพตตันทศรีผู้จัดการธนาคารธกสสาขาแม่จันบอกว่า
จากจุดนี้ก็เป็นทางผ่านแม่ทางไปแม่สลอง
ธกสพร้อมให้การสนับสนุนลูกค้าทุกกลุ่ม
ก็มีส่วนหนึ่งนักท่องเที่ยวที่จะมาซื้อของที่นี่
ทั้งรายเล็กรายใหญ่
ฉะนั้นการตลาดอาจจะยัง
โดยเฉพาะกลุ่มเอส เอ็ม อี และกลุ่มเกษตรกรทั่วไปครับ